ใครบอกว่ากินข้าวบ่แซ่บลองมากินน้ำพริกเบิ่งก็ค่ะอร่อย ผักเยอะๆสวัสดีค่ะมื้อนี้ชวนกินข้าวอีกแล้วค่ะเมนูวันนี้เด้อค่ะได้เป็นแจวเด้อค่ะตำแจวอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาร้าเฮ็ดใหม่ๆค่ะน้ำพริกปลาร้าสุกเด้อค่ะแล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรเน้นๆแล้วก็ได้เนื้อค่ะเนื้อแดดเดียวแล้วก็ผักล้นๆถาดค่ะแล้วก็กินกับข้าวสวยแล้วก็ได้ไข่ต้มด้วยมามาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ วันนี้เป็นเมนูแบบบานๆเด้อค่ะ ใส่น้ำพริกลงไปค่ะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จทำเองค่ะตอนนี้ทำเสร็จใหม่ๆใส่สมุนไพรแบบเป็นปั่นเฮ้าน้ำพริกปลาร้าอันซับ หรือว่าแจ่วบองเนาะ แจ่วบองค่ะแต่ว่าทำแบบมีน้ำหน่อย แล้วก็ผักก็จะมีดอกกระเจียวแล้วก็หล่นๆเต็มเลยเด้อค่ะ มาเลยค่ะกินข้าวนำกัน หิวข้าวแล้วคลุกลงไปในเขาสิค่ะ คลุกลงไปเลยแบบนี้นะคะ ต้องกินแบบว่า อืมรสชาตินัวมาก ชอบแบบไหนกินเลยค่ะ ดอกกระเจียว ผักไม่ทานดอกกระเจียวกับปลูกเองค่ะหน่อไม้ก็อยู่ข้างบ้าน แล้วก็ อืม ลมพัดดีหรือ ขาอ่อนข้างบ้านเหมือนกันค่ะ เมื่อคืนฝนตกแห้งค่ะตก ตก ตกแห้งเลยแหละ เพราะว่าเขาบอกว่าพายุเข้า เสียงฟ้าฮ้อง เนื้อแดดเดียว สังเกตน้ำ น้ำขึ้นสูงมากค่ะ อันนี้น้ำอยู่หลังบ้านบรรยากาศหลังบ้าน ตาหลังบ้านเนี่ยบ้านน้ำขึ้นสูงค่ะ เห็นเขากินก็เลยแบบว่าอยากกิน แจ่ว เฮ็ดเองก็แซ่บอยู่เด้อค่ะ ทำเองก็อร่อยอยู่เด้ อันนี้เป็นเมนูแบบว่าเวลาที่เราแบบว่าเบื่ออาหาร มันก็อร่อย นะ หน่อไม้ต้มเลย อ่อนๆ สองสามเนาะหน่อยไง ลงไปแบบอ่อนเยอะ อันนี้ไข่ต้ม อืม เออ ถ้ามือนี้ลมพัดไม่อยู่เลย เนื้อแดดเดียว โรยกระเทียมเจียวลงไปด้วย